นาดมีแฟนแล้วก็ยังเพิ่มไม่อยู่
เดี๋ยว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 วางวางเครียดอะไรเปล่าอ่ะบ่นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ร้องเพลงนี่ฉันบ่นตรงไหนเนี่ยก็เธอน่ารักจริงๆเห็นไหมล่ะ
พอแล้วพอแล้วนี่เขาร้องอย่างนี้ก็เจอน่ารักจริงๆเล่นเอาใจเพ้อไม่หยุดใจมันแทบสุด
เธอรักจริงๆเอาใจเธอไม่อยู่โอ้ยเธอร้องเพลงเพราะจริงๆเลยชมพู่
เอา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 
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอ้าเฮ้ยแนน
เอา
มานี่มานี่แนนเร็ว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 มานี่มานี่มานี่มาร้องเพลงกันสามคนเพราะว่าเราเป็นสาวสาวสาวเป็ดออฟไอ
เอฟอ ไอ มานี่มานี่
เนื้อ
จะไปจะไป
ก็เธอน่ารักจริงๆทำเธอรักจริงๆโอ้เอาเร็วเร็วเร็วร้อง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 
ก็เจอน่ารักจริงๆก็เจอน่ารักจริงๆมา
ไม่เอาไม่ร้องไม่มีอารมณ์
อ้าว
อ้าวไม่มีอารมณ์เหรอ
เออ
วามแนนไม่มีอารมณ์อ่ะสร้างอารมณ์ให้แนนเขาหน่อยเร็ว
หืม
นี่นะจะบ้าเหรอถ้าเกิดทำนี้เนี่ยฉันจะมีอารมณ์โมโหแทนเข้าใจไหมพวกเธอไม่แคร์เลยฉันยิ่งกุ้มกุ้มใจอยู่นะ
เออ วาย โอ้ยแนนเธอมีเรื่องอะไรเธอก็บอกพวกเราได้เราเป็นเพื่อนกัน
อืม
อืม
นะเอ๊ะหรือว่าเมนไม่มา
อุ้ย หรือว่า ท้องก่อนแต่ง เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอินเทนดาราเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นกันดังนะเนี่ย
ใช่แนน
นี่พวกเธอสองคนนี่เคยเศร้ากับเพื่อนบ้างไหมเนี่ยอารมณ์
อ้าว
อ่ะ
เสียเลยอะที่ว่าประจำเดือนไม่มามันก็ใช่แต่ฉันไม่ได้ท้องก่อนแต่งจะบ้าเหรอฉันยังหาแฟนไม่ได้เลยอะ
อืม อ่ะ อ่า
เออ ใช่ใช่ลืม
เอ้ยแล้วเธอกลุ้มใจเรื่องอะไรล่ะแนน
อืมจริงอะ
แฟนก็ไม่มี
ฉันน่ะกลัวจะเป็นมะเร็งปากมดลูกอะดิเนี่ยไปคุยกับป้าแจ่มข้างบ้านมาแกบอกว่าใครที่มีญาติเป็นเนี่ยอาจจะเป็นได้เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ฉันก็เลยกลัวว่าฉันจะเป็นอยู่เนี่ย
หรอ
อืม
อืม
อุ้ยนี่ นะเธอก็เป็นมะเร็งปากมดลูกไม่ใช่หรอ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้เธอก็ต้องเป็นนะดิ
อ้าว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะแนนคนมันจะเป็นอ่ะยังไงก็ต้องเป็น
ฮะ อ้าว
เออ
เอาไว้เดี๋ยวฉันไปเยี่ยมแล้วกันนะ
ใช่ใช่ฉันจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปด้วยแนน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ติดคุก
เฮ้ย
โอ
เอาละ
้
เออ
ปะโถนี่ ชมพู่เธอนี่ให้กำลังใจแนนเขามากเลยนะ
ฮะ อ้าว
เป็นมะเร็งมะเร็งอะไรล่ะแนนเธอไม่ต้องกลัวแนนเดี๋ยวนี้เขามีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วอืมเธอไม่ต้องกลัวเพราะว่าฉันเนี่ยก็จะไปฉีดอยู่เหมือนกัน
ทั้งคู่เหรอ เหรอ อืม
อืมบ้าเหรอเป็นผู้ชายจะไปฉีดทำไมเล่า
เออ
เออ
เฮ้ยและการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
เออ
อืม
มันช่วยป้องกันได้จริงๆเหรอคะคุณหมอคะ
นั่นน่ะสิ
อืม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งสามคนไม่ต้องเถียงกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเก๋มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดมาให้แล้วนะคะ เราจะไปถามจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูกกันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอเทวินโกศิยตระกูลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ตกลงเรื่องของมะเร็งปากมดลูกมันมีความเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ไหมคะคุณหมอ
ที่จริงเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเกิดจากเชื้อไวรัส เอชพี
ค่ะ
วี ตัวหนึ่งนะฮะ เราเรียกว่า Human Papilloma Virus ซึ่งมีหลายสายพันธุ์รวมร้อยสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าเท่าที่พบว่าคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยที่เป็นเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน อาจจะเกิดติดเชื้อตัวเดียวกันนะที่จริงมันไม่มีไม่ติดต่อทางกรรมพันธุ์ครับ
ค่ะ มีเรื่องของวัคซีนที่สามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าเจ้าวัคซีนตัวนี้เนี่ยมันสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ยังไงอะคะ
ครับ วัคซีนตัวนี้นะครับเป็น เอช พี วี วัคซีน
ค่ะ
ก็สามารถป้องกัน ได้เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
จากเชื้อที่บอกไว้นะฮะจากเชื้อจาก
ค่ะ
เอช พี วี ถ้าเป็นเชื้ออื่นอันนี้ก็ป้องกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รวมๆแล้วก็ป้องกันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับของมะเร็งปากมดลูกครับ
คุณหมอคะสำหรับขั้นตอนในการที่เราจะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเรามีระยะเวลาในการฉีดยังไงต้องฉีดกี่เข็มแล้วก็จะสามารถป้องกันได้นานแค่ไหนอะคะ
ครับสำหรับวัคซีนตัวนี้นะครับเราต้องฉีดครบสามเข็มนะครับต่อต่อคนนะครับสามเข็มนี่ก็ฉีดเข็มแรกเมื่อเดือนนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกเข็มหนึ่งเมื่ออีกเดือนหนึ่งหรือ หรืออีกสองเดือนแล้วแต่ชนิดของยา
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ภายในหกเดือนเดือนที่หกเนี่ยก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งเมื่อฉีดครบสามเข็มแล้วก็สามารถป้องกันได้ไม่น้อยกว่าหกปีนะครับจากการศึกษา
ค่ะ อือฮึ
วิจัยมันมา
ทีนี้วิธีการป้องกันที่นอกจากเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนน่าจะสนใจแล้วคุณหมอมีวิธีการที่เราจะป้องกันได้อย่างง่ายๆบ้างไหมคะ
ครับก็ควรจะถึงแม้จะฉีดวัคซีนหรือไม่ได้ฉีดนะครับก็ควรจะตรวจเป็นประจำนะครับทุกปีนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อตรวจทุกปีแล้วนะครับอาจจะถ้าปกติก็อาจจะเว้นปีสองปีก็ได้แต่ว่าควรจะตรวจถึงแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ควรจะต้องตรวจเพราะว่ามันไม่ได้ครอบคลุม
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง เชื้ออื่นด้วย
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ คนใดที่พบว่ามีความผิดปกติแพทย์ก็อาจจะนัดตรวจถี่ขึ้น
ก็อาจจะต้องมาตรวจบ่อยขึ้นดูแลร่างกายมากขึ้นแล้วก็ควรจะต้องลดพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านั้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นวิธีการในการที่จะช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้อย่างง่ายๆทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เราได้ทราบกันไปแล้วรวมถึงวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากมะเร็งปากมดลูกด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะคุณหมอเทวินค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ้ามามารวมกันทำห้าข้อไม่ทำไม่สูบบุหรี่ไม่มีเซ็กมัวไม่มัวเมาสุราไม่ตากแดดจ้าปลาน้ำจืดดิบไม่เอา เอาเชิญมารวมใจกันทำห้าข้อห้าทำออกกำลังเป็นนิดทำจิตแจ่มใสกินผักผลไม้กินอาหารหลากหลายตรวจร่างกายเป็นประจำเพียงไกลไกลไกลมะเร็ง
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข